ท่านผู้ชมนะครับผมหนุ่มสุทนรุ่งธัญรัตน์ขณะนี้ผมอยู่ที่วิลาศคาเฟ่ของเขตอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับวิลาศคาเฟ่แห่งนี้ถ้าเผื่อท่านเดินทางก่อนที่จะแวะเข้าหาดชะอำท่านเลยมานิดนึงจะเห็นตึกสูงสูงแต่ว่าป้ายวิลาศคาเฟ่นั้นท่านอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ถึงอย่างไรก็ตามป้ายที่บอกให้ท่านหยุดและจอดได้บริเวณด้านหน้าของวิลาศคาเฟ่แห่งนี้เข้ามาได้เลยครับที่นี่จะมีเรื่องของอาหารประเภทของสลัดหรือว่าจะเป็นสเต็ก หมูไก่และเนื้ออันนี้ก็สุดยอดเช่นเดียวกันแต่ว่ากาแฟของที่วิลาศคาเฟ่ เขาได้นำพันธุ์กาแฟพันธุ์อาราบิก้ามาจากบนดอยจังหวัดเชียงรายรสชาติเข้มเรียกว่าเข้มเท่ถึงใจนะครับ มาเที่ยวอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีต้องแวะที่วิลาศคาเฟ่แห่งนี้อย่างไรก็ตามขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานเพชรบุรีที่เชิญสื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวในเขตจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ บอกอีกครั้งครับวิลาศคาเฟ่ท่านเข้ามานั่งภายในร้านอาหารแห่งนี้เป็นตึกใหญ่ๆสูงๆแต่ว่าดูชิลๆนั่งแบบสบายๆไม่ต้องรีบเร่งวิลาศคาเฟ่อันนี้พลาดไม่ได้ต้องมาเที่ยวนะครับ ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีแล้วแวะวิลาศคาเฟ่ครับ